เฮ้ย หันซ้ายอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่จะขึ้นปลอมันเตียงสามคนเดี๋ยวเราลูกเอ้ยกันนี่ มันก็ไปตรงนักร้องครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีงานแม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆจอพี่ตายรอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน โดนใจให้ไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู
ผมไปดีไหมวะ
หม่อมพ่อที่เคารพนี่ประการใดรับสั่งประการใดรับสั่งมาด้วยเกล้าพวกเราจะจัดการนะเจ้าค่ะ
ว่ายังไงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไขนายแก้วว่ายังไงบ้าง
หม่อมพ่อถามเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้แก้วนี่แหลงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแหลงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองเปล่าโต มันแหลงว่าพรือก็เดียว มันแหลงว่าเกล้ากระหม่อม กูถามเลยแต่ต้องว่าเกล้ากระหม่อมคืออะไร กระหม่อมคือหัว เกล้าคือมวยผม ไอ้กูถามเลยแต่ว่าหัวไอ้แก้วเหนียวผมไหนที่มามวย เกล้ากระหม่อมน้อยผมมันจะยังตักเส้น ดูแก่ตายเนี่ย หันไอ้แก้วแต่ว่าบัดน้อยไปในลาดไม่ได้ใส่หมวกเหมือนนายห้างคอยจะจวก จริง มันจะแหลงไอ้เตี้ยให้อยู่ปะนั้นกูไม่ใจชอบ รำคาญแก่ตายตุกจริงของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงบ้างนายยอดทอง
ครับ การสถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะสงบสุขครับ หาเรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน บ้านเมืองเราเป็นโรคกับใคร เพราะว่าคนบ้านเราก็รบกันเองอยู่เพ จริง ฮะ มากมายครับ สมัยนี้ประชาชนเกิดปัญหาคือปัญหาความจน
ปัญหาความจน
พระเจ้าขา ทีนี้การที่เป็นปัญหาความจนนี่มีจนสองแบบ และก็จนสองประการพระเจ้าขา
มันมีจนไหนบ้าง
มีจนเปียกกับจนแห้ง ไอ้ไรเล่าจนเปียกจนแห้ง หอมาจนแห้งกันจนแก๊กๆ จนเปียก จนแจ๊กๆ จนแตดๆ จนเปลือกแก่ตาย ตุกจริงก็ไอ้โต
มีปัญหาเรื่องความจนนายโถนายทอง
ครับ ไอ้ปัญหาเรื่องความจนนี่มันแก้ไขกันไม่ไหวเท่าไหร่ ทุกปัญหา
เหรอครับ และนายยอดทองตอนนี้ไปประท้วงอยู่กับสีเหลืองอีกหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมไม่ไปหลายวันแล้ว
เหรอครับ
หลาบแล้ว
ทำไม
วันก่อนไปอยู่กับพันธมิตร หลบมาถึงบ้านพันธเมาขึ้นเหย้าพันธเมียครับ ไม่ไปแล้วครับ
เหรอครับ
ไม่ต้องไปเลย ขึ้นเหย้าพันธเมียนะ ตุกจริง จำใจไอ้ไร แล้วกูเกลียดจริงไอ้แก้ว เกลียดเมียกูไม่ใช่น้อยๆ เกลียดกลั้นกว่าป้า เกลียดใจเมียไม่ชอบ คนเราอยู่กันแล้วได้กันแล้วต้องพันพรือๆ พากันให้ตลอดรอดฝั่ง ผมไม่ ลางสิ่งลางอย่างมันไม่ใช่เข้าใจเรากัน กูเกลียดเต็มปลุกเรายกขึ้นตัดยาง ปลุกผัว ปลุกผัวยกขึ้นตัดยาง ลางทีเราหลบมาแต่ไปเที่ยวงานเที่ยวไรไม่จำรู้เรื่อง ปลุกแหลงในโจ้ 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 เกลียดแก่ตาย แล้วไม่ใช่ปลุกธรรมดาลำ ปลุกเราปลุกเป็นเพลง ปลุกปลื้อแล้วปลุกเป็นเพลงพอกูนอน หลับๆมันเอามือไปกิดหัวโผก หันมันว่าพรือ มันว่าอย่าลึงอย่าลัง ยกขึ้นอย่าลึงอย่าลัง อย่าลึงอย่าลัง ยกขึ้นอย่าลึงอย่าลัง หัวค่ำกูหลับเบตัง ยกขึ้นอย่าลึงอย่าลัง อ้วนตมสักกำมาลงน้ำตัดยาง โอ้ ปลุกหรอยนะ หรอยจำไปนอนบายตอง พอเมียเริ่มปลุกกับกูเริ่มเต้นรำวง <laughs> ปลุกปะนั้น ปลุกปะนั้นเลยกินเลย ทีนี้กูวีกันเลย กูร้องเพลงสวนไปกันว่าแหกเมีย มึงว่าพรือ กูว่าจังซี่ต้องตองหมอม <laughs> มันลงไปนอนแกงอยู่ข้างตู้เย็น มึงว่า ไอ้น่าเอ็นดูเมีย ฮันโน ยกขึ้นเลยหัวเช้าเอ็นดูแปรบเมีย ใช่ ควักมอง ควักมอง หัวเมีย ควักมอง ควักมอง โอ้ ฮันโน แต่ตุกจริง แต่ตำปรื้อ เครียดกับเมีย เครียด แล้วกูวิบหนักหนา แต่ชอบเมียกูกับเรื่องเล่นแกง โอ้ ฮันโน เครียด แต่ตำปรื้อ ชอบเล่นแกง แล้วเวลาไปเก็บยางก็เหมือนไอ้โบก้าแกงโตไปชวนเหล็กไม่ตันนู้น ฮันเนอ เมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคนกู แกงเวอ แกงเวอ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แกงเวอ พร้อมแล้วเวอ วันก่อนกูวิบน้ำยางถุงนึงกูคว่ำปน คว่ำใจจอย คว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลย อ๋อ จอย น้ำยางออกเม็ดแล้วมันใกล้เลยไปแกงอะ กูคว่ำมาแล้ว ถูกจริง แต่เบลออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลย
ทำไมนายโถ
จำไกลบายดีมันพอถึงที่เลย เบลอตั้งแต่น้อยๆ ตายาด เบลอถูกจริง อันสมัยอันพอไอ้ทองอันชื่อลุงมิง อย่าเล่าละทุกเกลียดเล่าทุกคนโรเป้ คนโรนึงโรไม่อัดวีซีดีนี่ อัดอะไรก็อัดวีซีดี เงินมาในห้างกอยยกกองไต้มากองลุย กูเดินไปเหยียบมันแต่ใจมิ้นแก่ตาย